ค่ะกราบเรียนพ่อครูวัลลภนามวงศ์พรหมนะคะ ประธานพิธี ท่านวิทยากร คณะครูและนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเชียงใหม่ ดิฉันนางสาวเนตรดาวปัญญาแดง ในนามคณะกรรมการจัดโครงการสืบฮีดสานฮอย ย้อนรอยประวัติศาสตร์ถิ่นล้านนาข่วงผญาคนเมือง รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับเกียรติจากพ่อครูวัลลภนามวงศ์พรหมมาเป็นประธานในการจัดกิจกรรม และได้รับความกรุณาจากวิทยากรทั้ง 4 ท่านที่มาให้ความรู้กับนักศึกษาในครั้งนี้นะคะ นับได้ว่าเป็นโอกาสอันดียิ่งของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่จะได้เข้าร่วมโครงการสืบฮีดสานฮอย ย้อนรอยประวัติศาสตร์ถิ่นล้านนาในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตวัฒนธรรม และภูมิปัญญาล้านนาของเชียงใหม่ และเพื่อให้นักศึกษาเกิดความตระหนัก และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม และภูมิปัญญาล้านนาของเชียงใหม่ให้คงสืบต่อไป การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ มีนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเชียงใหม่ เข้าร่วมโครงการทั้งหมดจำนวน 100 คน โดยจัดกิจกรรมในวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ระยะเวลาในการจัดกิจกรรมจำนวน 1 วันนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญพ่อครูวัลลภนามวงศ์พรหมประธานในพิธีได้กล่าวเปิดโครงการสืบฮีดสานฮอยย้อนรอยประวัติศาสตร์ถิ่นล้านนาข่วงผญาคนเมืองเรียนเชิญค่ะ
ท่านวิทยากร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการทุกท่าน กระผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สืบฮีดสานฮอย ย้อนรอยประวัติศาสตร์ถิ่นล้านนาข่วงผญาคนเมืองในวันนี้ จากการรับฟังรายงานกล่าวรายงานข้างต้นนี้นับได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจในศิลปะวัฒนธรรมประเพณีล้านนา เรียนรู้ความสำคัญ รู้จักวิถีชีวิต รู้ถึงคุณค่าของประวัติศาสตร์ความเป็นมาของศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีล้านนาที่อยู่คู่กันกับคนล้านนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ กับผมขอขอบพระคุณคณะวิทยากรทุกท่านที่กรุณามาให้ความรู้แก่นักศึกษาในวันนี้ และขอชื่นชมคณะกรรมการ ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเชียงใหม่ทุกท่าน ที่เล็งเห็นความสำคัญของการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ประวัติศาสตร์ถิ่นล้านนาให้กับเด็กและเยาวชนในปัจจุบัน ได้รับความรู้และเป็นการปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาเกิดความตระหนักและเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่สืบต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอให้การดำเนินโครงการสืบฮีดสานฮอย ย้อนรอยประวัติศาสตร์ถิ่นล้านนาข่วงผญาคนเมือง ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย และขอให้ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านเก็บเกี่ยวเอาความรู้จากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ให้มากที่สุด เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการสืบฮีดสานฮอย ย้อนรอยประวัติศาสตร์ถิ่นล้านนาข่วงพญาคนเมือง ในครั้งนี้ณ